ฝนหนักมากเลยค่ะ แล้วน้องจะลงไปยังไงคะ น้องลงไม่ได้ค่ะ หมดสิทธิ์ ไม่ได้ ยังไม่ถึงเวลา เดี๋ยวนะคะ ยังไม่ถึงเวลาลงไม่ได้พาเพลินมันเปียกฝน จะออกไปยังไง ไม่เอาอยู่ตรงนี้แหละ ฉี่บนห้องไปเลย ฉี่แตกไปเลย ฉี่ให้มันแตกไปเลย ไม่ให้ลง ไม่ให้ลง ไม่ได้เปียก โอเคตามนั้นนะ โอเคตามนั้นนะ ไม่ให้ลง ฉี่ไปเลย แม่ให้ฉี่บนนี้แหละ อ่ะเดี๋ยวแม่พาไปฉี่ในห้องน้ำดีกว่า เดี๋ยวลองฉี่ในห้องน้ำดูนะ โอเคนะ ฉี่ในห้องน้ำนะ เอาตัวนี้ เอาตัวนี้ เอาตัวดำๆไปสิ ไปเลยไป ค่อยๆลงนะ รอแม่ด้วยนะ หยุด พาเพลิน ค่อยๆลง ค่อยๆลง เดี๋ยวทางนี้ ทางนี้พาเพลิน ทางนี้ ทางนี้ลูก เอาทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ นี่แล้วเอาไปนี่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 ประตูนี้ ประตูนี้ พาเพลินนี่ พาเพลิน มา นี่พาเพลิน มาทางนี้ ป้ารออยู่นี่ ป้าเรียกดี ป้าเรียกดี นี่พาเพลิน พาเพลิน นี่ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้นี่ เอาไปนู้น โอ้โห นี่ก็คือ ขึ้นมาจากทุลักทุเลเมื่อกี้นี้นะคะ <laughs> ที่ลงไปกินข้าวเนี่ย ที่แล้วก็ที่แม่โอ๋อะเห็นป้าเขาเอาเชือกจูงมาสายจูงมาคล้องคอเนี่ย เพราะว่าถ้าไม่คล้องคอบังคับออกบังคับกระตุกไว้เนี่ยออกไปเนี่ยพาเพลินมันจะวิ่งใส่น้ำฝนที่แบบสภาพข้างล่างตอนนั้นคือเจิ่งนองมากอะค่ะ ก็เลยต้องใช้เชือกจูงคุมน้องไม่ให้ไปในทิศทางที่แบบว่า ไม่ควรไปนะเนาะเดี๋ยวทุกคนจะตกใจว่าทำไมต้องมีเชือกคล้องแล้วก็ตัดจบไปเลยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าข้างล่างมันเปียกมากบ้านแม่โอ๋อย่างที่เคยบอกว่าข้างล่างอะ เวลาฝนตกหนักๆอะมันคุมฝนไม่ได้เลยเนาะอ่ะ มา น้องมาแม่ให้ขนม น้องไปเอาตุ๊กตามาให้แม่ตัวหนึ่งเร็วแม่ให้ขนมอ่ะง่ายๆง่ายๆมาเร็ว เอาตุ๊กตามาให้แม่ตัวหนึ่งตุ๊กตาไม่ใช่หยิบขนมตุ๊กตามาตัวหนึ่งตัวไหนก็ได้ไม่บังคับ อ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลงเมื่อกี้ตบตีกันไปแล้วอ่ะสวัสดีค่ะสวยๆอ่ะเดี๋ยวให้เลยง่ายๆรอ เดี๋ยวใจเย็นๆอ่ะ ค่อยๆถอยไปทางนี้ถอยไปหน่อย มานี้ถอยมานี้เดี๋ยวลื่นมาอ่ะนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆ อ่ะค่อยๆกิน ค่อยๆเคี้ยว ดีมาก แล้วก็จบไปเข้านอนได้แม่จะลงไปข้างล่างแล้วแม่จะไปดูที่สภาพเป็นยังไงเลยตุ้มเป๊ะ โอเคนะ แค่นี้เนาะไปพาเพลินก็ไปนอนต่อได้ ไปนอนพักได้แล้วแม่ขึ้นมานะโอเคนะไป